เอาละครับก็สวัสดีชาวเซเว่นไนท์เกาหลีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมบัฟฟาโลนะ สำหรับวันนี้ผมจะมาพาไปดูวิธีการฟาร์มแบบหลากหลายรูปแบบครับ ว่าจะมีฟาร์มแบบไหนบ้าง ให้ คนที่ยังไม่รู้ไปปรับใช้กันนะ ว่าเรา จะอยากจะฟาร์มแบบไหนบ้าง โอเคครับ ก็ เราไปดูที่แบบวิธีแรกกัน แบบวิธีที่ฮอตฮิตหรือแบบวิธีที่ผมใช้ก็ เป็นวิธีนี้ครับ เป็นใช้โอลี่ฟาร์มครับ ฟาร์มเด็ก4ตัวครับ ก็ passive การฟาร์มเราก็จะตั้งเป็น skill ถึกเนาะ เป็น skill ถึกครับ แล้วก็หัวก็ต้องเป็นเลือดครับไออย่างเช่นพวก ลีน่าพวกอะไรเนี่ยให้มันมีเลือดให้กับมอนเด็กครับ มอนเด็กจะได้ไม่ตายเวลาโดน skill เนาะ 1.10 แบบยากครับ เวลาฟาร์ม อันนี้ผมจะฟาร์มบ่อยแบบนี้ ถ้าผมมอนเยอะผมจะฟาร์มตรงนี้ครับเราไปดูกัน กดคูณ2ไปเลยครับ มันจะใช้ทั้งหมด7กุญแจ 7กุญแจก็ได้เด็ก4ตัวครับ คือ2รอบแรกเราต้อง boost ครับ
모든 것을 꿰뚫는
เรา
빛의 일갈이야.
ดูครับ ดูมอนมันจะออก skill โดนเด็กผมไหม มันไม่ออกครับ มัน buff ครับ
우아한 움직임으로
นี่ครับ แล้วก็ skill 2โอลี่มันจะวนมาได้ใช้อีกครั้งหนึ่งครับ คือสำหรับคนที่ ตัวโอลี่ไม่แรง ก็ให้ตั้งเป็นทีมถึกได้ครับ เพราะโอลี่มันมี skill ลดเกราะเนาะ มันก็ทำให้มันตีแรงอยู่แล้ว
아름다운 잔인한 법이에요.
นี่ครับ ได้เด็กทีละ2ตัว3ตัวเราก็จะฟาร์มวนไปได้ครับ ไม่ต้องไป
숙녀에게 무렴 부탁.
หามอนอะไรมากมายครับ เพราะด่านนี้มอนจะ drop เยอะมากครับ drop ทั้งหมด 4-5 ตัวนี่แหละ ไม่ใช่ 4-5 ตัวครับอ้าวได้ลีน่ามาไอเลียตัวหนึ่ง 4-5 ชนิดครับ ไม่ใช่ 4-5 ตัว คือเพราะว่ามันลงได้ทีละ ชนิดเดียวใช่ป่ะ แต่ด่านเนี้ยมันจะ drop หลายชนิดครับ แล้วก็ สามารถมีมอนฟาร์มได้ตลอด โอเค ต่อไปครับ ต่อไปเราไปที่ ด่านที่ไอ้นี่หน่อยครับ เป็น 7.10 ครับ 7.10 นี่มันจะได้เงินเยอะหน่อยครับ แต่ ถ้าเราจะฟาร์มแบบไวๆ เรา แนะนำให้ฟาร์มเด็ก3ตัวครับ อันนี้ก็เป็นพวกคนที่แบบว่าแจเยอะแต่เวลน้อยเขาฟาร์มกันครับ การตั้ง skill ก็จะ เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันนะครับ การตั้ง skill เดี๋ยวผมหามอนอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้วเนี่ย เอาตัวนี้แล้วกัน เฮ้ อันนี้ต้องใช้ใครนะครับจะได้ทำให้ไวๆนะการตั้ง skill ก็ช่องที่1ก็ skill ล่างเอเรียลครับหรือ skill บนก็ได้เพราะเอเรียลมัน skill 5เป้าอยู่แล้วครับ อันที่2เราจะปล่อยครับเราจะไม่ใช้ skill อันที่3ก็เป็น skill เอเรียลอีกครับ นี่ ใครผมมันไม่แรงนะผมขอปรับเป็น damage แล้วกันไอ้ด่านนี้มัน มอนมันชอบ buff ครับมันไม่ค่อยออก skill หรอก น่าจะไปได้สบายสบายชิวๆครับเราไปดูกัน จะเป็นยังไง ฮะ ครับเริ่มแรกใครมันจะออกไปตี2ทีครับ แล้วก็เอเรียลครับออก skill โอเคครับ แล้วก็ ตีครับเด้งครับตาย นี่ก็ใช้เกตกุญแจครับ3รอบเหมือนกัน นี่ครับจบครับก็นานอยู่เหมือนกันนะ34วิครับ แต่เราจะทำให้มอนเรามีใช้ฟาร์มตลอดสำหรับคนที่กุญแจเยอะๆถ้าเราไปฟาร์มเด็ก4ตัวมันก็จะ มอนหมดไว ก็จะต้องไปเปิดหามอนมาฟาร์มต่อครับดังนั้นก็วิธีนี้ก็ใช้ได้ ส่วนวิธีนี้สามารถฟาร์มได้หมดเลยครับจะฟาร์มเป็น 6.10 5 แต่แนะนำให้เป็น 7.10 ดีกว่าเพราะ 7.10 มันมอนมันไม่ตี มันไม่ออก skill แรงๆครับมันจะชอบ buff มากกว่าไอ้พวกซาร่าเนาะโอเคต่อไป เป็นการฟาร์ม แบบ ฟาร์มเอาตังค์ด้วยครับ แต่นี่จะไม่มี quest บอสให้นะ เดี๋ยวผมขอปรับไปง่ายแป๊บ เป็นฟาร์ม 8.10 ครับ 8.10 ผมจะฟาร์มยังไง 8.10 ผมจะฟาร์ม แบบนี้ครับ ใช้ ยอนฮีฟาร์มครับ ฟาร์ม3ตัวนะเริ่มแรกเราฟาร์ม3ตัวก่อนดูก่อนว่าจะไหวไหม ฟาร์ม3ตัวนี่คือ8กุญแจชัวร์ๆครับเรากด คูณ2ครั้งหนึ่งแล้วก็ ไม่ต้องกดครับ ครั้งหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับดูก่อน หามอนใส่ก่อน อันนี้เป็นฟาร์มแบบเอาตังค์ด้วยเอามอนด้วยนะครับ คือดังนี้มันจะได้มอนเยอะการตั้ง skill ครับ อันแรกอันนี้ไม่ต้องตั้งก็ได้ครับแต่ผมติดตั้งไว้ ที่2ก็ skill ของ โอลี่ครับ โอเคครับแล้วก็กดฟาร์มไปเลยอันนี้กดคูณ2นะ คูณ2ก็6กุญแจครับแล้วก็ไม่ต้องคูณอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น8กุญแจครับแบบนี้จะทำให้เราได้ตังค์เยอะขึ้น
귀찮아. 재밌는 거 없나?
แล้วก็ได้มอน3ดาว ทุกครั้งที่ drop มอนก็จะได้มอน3ดาวตลอดครับ
모든 것을 꿰뚫는 빛의 일갈이야.
ไวนะฟาร์มแบบเนี้ย โอเคครับ จบไปครับ
숙
อันนี้21วิครับ
노래 한 부분 알아서요.
ไวปะล่ะ ต่อไป อีกแบบหนึ่ง อีกแบบนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้ทำเท่าไหร่นะมันเสี่ยงหน่อยแต่ใครอยากแบบชิวๆแบบ อยากไม่สนใจอะไรมากมายก็เอาไปใช้ได้ครับ แบบนี้ผมจะใช้เป็นแค่ยอนฮีตัวเดียวนะ เดี๋ยวผมหามอนไอตัวเวล27ตัวหนึ่งก่อนเมื่อกี้เห็นอยู่แบบ ไปไหนนะ มอน เจอเอ้ยไม่ใช่ดิเวล27ตัวหนึ่ง ก็ไม่มีครับหายไปไหนแล้วมัน แลคคูน ช่างมันไม่เห็นแล้วโอเคคราวนี้ผมจะถอดโอลี่ออก ถอดโอลี่ออกคุณก็ใส่มอนไปตัวหนึ่งอันนี้เจอแล้วไอ้นี่นี่เองไอ้กบ ใส่มอนไปตัวหนึ่ง ก็จะเป็นฟาร์มเด็ก4ตัวครับโดยใช้ยอนฮี แล้วก็ ปรับ เบอร์2ให้เป็น skill บนครับ skill บนของยอนฮี แบบนี้ โอเคครับ อันนี้จะไวมากเลยนะ ก็เหมือนอันที่แล้วอ่ะเด็ก4ตัวแล้วก็ไวครับ ปึ๊บ เราต้องลุ้นให้ยอนมันติด speed นะครับ เวลาออก skill แล้วต้องติด speed คือยอนคุณต้องมี gem speed แล้วก็มีอาวุธ speed top นะถึงจะฟาร์มแบบนี้ได้โอเค นะครับ wave 2ยอนก็จะได้ออก skill ครับ เนี่ยมัน4เป้านะ ถ้าเราไม่ออก skill ย้ำเนี่ยคือ เด็กเราจะตายได้ครับ แบบนี้ เห็นป่ะโอเค อันนี้คือติด speed ให้ถ้าไม่ติดนี่ก็ต้องมีแบบ ยอนแรงๆแล้วก็ skill ทีมแบบ ถึกๆหน่อย อันนี้คือแบบ basic ที่ผมเคยฟาร์มแต่ก่อนแบบไม่ค่อย รีบฟาร์ม ไม่ค่อยเน้นบี้เท่าไหร่เน้นแค่เงินครับโอเค ต่อไป อีกแบบนี้น่าจะโอเคน่าจะชัวร์แต่ผมยังทำไม่ได้ครับคือใช้เอเรียลฟาร์ม เอเรียลแทนยอนฮีครับ เอเรียลมีดียังไงก็คือเอเรียลมันจะลด damage ที่ทีมได้รับลง 40% หรือเปล่า 40 หรือ 50 40% ครับแล้วก็ลดเกราะด้วย เวลามอนเราอ่ะโดนออก skill อ่ะ มันจะไม่ตายครับ สำหรับคนที่มีเอเรียลแรงๆแล้วก็ตั้ง passive ทีมเป็นทีมถึกนะ ตั้งถึกๆสุดๆเลย มอนเราจะไม่ตายครับแต่ของผมเอเรียลมันยังไม่แรงไงผมเลยทำให้ไม่ได้ ก็จะมา ทำให้ดูประมาณว่า ผมตั้ง passive เป็นถึกนะแต่ผมไม่ได้ตั้งถึกผมตั้งเป็น damage เพราะว่าเอเรียลผมมันยังเบาอยู่ อันนี้ก็คือฟาร์ม เด็ก4ตัวเหมือนกัน เด็ก4ตัวเหมือนย้อนเลยแล้วก็ กด อย่างนี้ คือ wave แรกเราก็ต้องใช้ skill อยู่แล้วครับ Wave แรกใช้ skill wave ต่อไปก็ต้องใช้ skill อีกครับก็ต้องลุ้นให้ มอนไม่ออก skill ถ้ามันออก skill มาก็คือตายครับอย่างนี้มันไม่ออก skill ครับ แล้วก็ อัพเลย เรียบร้อยครับเอ้านี่เห็นไหมมันเบาครับ ถ้าของใครแรงๆนี่คือจะตายแต่ของผมมันเบา อันนี้ก็คืออีกวิธีหนึ่งครับ วิธีการฟาร์ม อ่ะฮะ มังกรมา วิธีการฟาร์มของเอเรียลก็ให้ทำแบบนี้นะครับ อธิบายอีกรอบหนึ่งให้เข้าใจคือ เอเรียลต้องมีของนิดนึง แล้วก็ ปรับ passive ให้เป็นถึก เพราะว่ามันจะได้มอนจะไม่ตายเวลาโดน skill หมู่มาถ้าโดน skill หมู่มานี่คือไม่ตายแน่นอนครับ ประมาณนี้เหลืออะไรอีก ก็ประมาณนี้แหละครับลองเอาไปใช้กันดูนะสำหรับน้องคนที่มาบอกพี่สอนวิธีฟาร์มหน่อยพี่ฟาร์มแบบไหน อยากฟาร์มแบบให้ได้เวลเยอะๆก็ประมาณนี้ มีอีกวิธีหนึ่ง อีกวิธีนี้ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะคือ เป็นวิธี ฟาร์ม เด็ก5ตัวเลย น่าจะเป็นด่าน1มั้ง ด่านนี้มั้ง1/1ไหนดิ 1/1 1/1เนี่ย 1/1ก็คือ ใช้ เด็กตัวหนึ่งครับเป็นเด็กที่เป็นเวล4ดาวมั้งเอาพวก4ดาวมาฟาร์มครับผมจะใช้หมิงหมิงแล้วกันหมิงหมิงอย่างเงี้ย กดคูณ3ครับ ปึ๊บ skill ก็ตั้งเป็น damage เราก็จะใช้ตัวไอ้เจ้าหมิงหมิงเนี่ยเป็นตัวฟาร์ม อ้าวไม่ตายครับ <laughs> ไม่ใช่ด่านนี้มันต้องแบบง่ายดิ เอื้อ ออกครับออกครับเสียใจเลย ไม่ใช่แบบนี้นะ น่าจะเป็นแบบง่ายครับ1-1ง่ายน่าจะใช่ ไม่ง่ายก็กลางนี่แหละผมจำไม่ได้ เอาเป็นลองง่ายดูก่อนครับมันจะใช้กี่แจ นี่ครับมันจะมีไอ้ปูกิตัวเดียวครับ แบบกลางล่ะแบบกลางมีกี่ตัว แบบกลางมี2ตัวนี่ ปุกิ ใช้มิงหมิงครับแล้วก็คูณ3ไป อันนี้ไม่ทราบว่าใช้กี่แจเหมือนกันนะลองดู เมื่อกี้หมดไป3แจแล้วเพิ่มมาแค่27ไม่โอครับไม่โอแบบนี้ ใช้ไม่ได้ หรือไม่ก็เดี๋ยวลองปรับเป็น แบบยากครับ แล้วก็ ให้หมิงหมิงไปอยู่ข้างหลังเนาะหมิงหมิงไปอยู่ข้างหลัง damage น่าจะไหวอยู่ เอาตัวนี้ไปอยู่ข้างหลังครับ ไป ผ่านไหม ตายครับ skill เดียวตาย กระทืบเลยครับ skill เดียวตายอยู่ เอื้อ ตายครับ ก็ skill มอนรัวๆเลยครับ <laughs> ไปตาย อ้าวผิด skill ตีไปเรื่อยๆครับ นี่ แบบนี้น่าจะโอเคนะฟาร์มเด็ก5ตัวครับ ยิง นี่ไงชี้ด้วย ไม่ตายครับถึก แล้วก็กระทืบ เกือบ <laughs> แต่รู้สึกว่าแบบนี้น่าจะนานนะดูสภาพแล้ว นี่ ยิงครับ ยิงครับ ปุกิปุกิโมงเลย ไม่น่าจะไหวแล้ว ดูสภาพแล้วน่าจะตายแล้วเนี่ย อันนี้คือมันเวล30เฉยๆนะเนี่ย ผมใช้เวลาเป็น1 นาทีครึ่งอ่ะ ไม่ work ไม่ work โอเค ก็ผ่านไปครับสำหรับวิธีการฟาร์มแบบหลากหลายรูปแบบ ใครที่ถามมาก็ลองเอาไป ใช้ดูครับว่ามันโอเคไหม ไม่ยังไงก็ เดี๋ยว พอมีวิธีใหม่เดี๋ยวมาทำให้ดูใหม่ครับ ตอนนี้ก็ basic ก็มีอยู่ แค่ 4-5 วิธีแค่นี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน bye สวัสดีครับ